สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับฮิวโก้ไมโลกับ
น้องออมสินนั่นเองแน่นอน
ซึ่งจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้เพราะเราอยู่คนละบ้าน โอเค วันนี้พี่ก็มีอันนี้ ดูสิ วันนี้พี่เอาไปทำเป็นแบบ ทำเป็นจับคู่ เห็นไหมฮิวโก้ไมโล หนึ่ง วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอาเดี๋ยวนะ โอเค ดูซิว่าเราจะได้คู่ไหนกับคู่ไหน โอเค มาเริ่มกัน ทอด ทอด ทอดมันทอด โอเค ต่อไป ก็ได้อยู่ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วพี่จะไปลองทำเป็นคู่ดู โอเคนะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรบ้างจงสลายกลายเป็นผงซะ